ให้ฟังหน่อยค่ะ
จะมา
จริงๆก็อย่างอย่างที่เรารู้สึกแหละครับ คืออย่างจะเห็นว่าแฮชแท็กที่ยาวๆอ่ะ just wanna live our lives twenty-four seven three sixty-five นั่นมันมาจากคำว่า ก็แค่อยากใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันทุกเวลา
อืม
ก็ก็คือการการการมีงานแต่งก็คือเหมือนกับเพื่อให้ทุกอย่างเพื่อประกาศให้ทุกคนได้รับทราบแล้วต่อไปนี้เราก็จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แบบที่เรา
ถาม moment วันที่เราตอนที่เราร้องไห้ด้วยกันตอนที่มาเจอกันนะครับ
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
เออในใน feel ตอนนั้นเรา
อ๋อ คืออ่าคือตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นข้างหลังอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าความตั้งใจของเราคือเราอยากจะให้ทุกคนจากทั้งประเทศหรือทั้งต่างต่างประเทศด้วยเขาสามารถมาร่วมงานเราได้แบบแบบที่เราอ่าประกาศไปว่ามันคือ new normal คือแบบทุกคนร่วมเป็นสักขีพยานได้ผ่านทางทาง YouTube ของเราอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เราก็ตั้งใจว่าสี่โมงอะไรเงี้ยบอกว่าเราดูนาฬิกา ตอนนั้นคือเราต้องต้องอยู่หน้างานแล้ว เราดูนาฬิกา เฮ้ยทำไมยังไม่มีแบบ เราก็เลื่อนโทรศัพท์ดูเฮ้ยทำไมยังไม่มี แล้วก็สี่โมงห้านาทีก็ยังไม่มีอะไรเงี้ย ก็เลยรีบโทรตามรุ่นพี่ที่แบบเขามาช่วยดูเรื่องนี้ ปรากฏว่าเขามีปัญหาเรื่องการ login เข้าไปใน YouTube ของเรา อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันเกิดปัญหามาก แล้ว moment นั้นคือผมต้องห้ามเจอแก้วแล้ว แก้วอยู่อยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ในสภาพที่แบบสมบูรณ์แบบอะเราเราเราต้องไม่เห็นมันมันเป็นธรรมเนียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่เราต้องวิ่งเข้าไปหาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะรู้เรื่องการ login sign in เกี่ยวกับเรื่องอ่า YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตัดสินใจเอาวิ่งเข้าไปหาเขา แล้วก็ไปช่วยกันหาทางว่าเราจะทำไงให้มันเริ่มไลฟ์ได้สักทีอะไรเงี้ย แล้ว moment นั้นคือจริง ๆ มันมันมัน peak มากอะแต่เราสองคนช่วยกันอะช่วยกันแบบใจเย็น ค่อยๆคุย ค่อย ๆ แบบ เราเรารับรู้ถึงถึงความรู้สึกที่แบบ เออ คู่เราแบบมันดีจังเลยเนาะที่แบบ
ผ่านอุปสรรค
ใน เออในใน moment ที่มันแบบ peak มากๆ แต่เราก็ไม่ไม่ใจร้อนจนเราทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพราะถ้าทะทะเลาะกัน moment นั้นนี่คือ ก็คือ <laughs> พังนะ แล้วเราก็เดินออกมาแล้ว แล้วก็มารอว่าทุกอย่างมันจะต้อง คือคือถ้าเกิดทุกอย่างมันโอเค แสดงว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเริ่มเดินแล้ว
อืม
อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเริ่มเดิน
อืม
แล้วก็โชคดีมากที่ได้โอ๊ตป๊อปว่าเนี่ยเขาสร้างบรรยากาศที่มันสนุกที่มันแบบน่ารักทำให้เราแบบผ่อนคลายไปอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอรถแก้วรถที่แก้วอ่ะจะต้องจะต้องลงมาคือขับเข้ามาแล้วพร้อมกับเพลงนั้นอ่ะ เราแบบไม่ไหวแล้วจริงๆมันมันทุกอย่างมันสำเร็จสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเราเราแบบ
น้ำตาก็พรั่งพรู
ใช่ครับเราเห็นป๊าป๊าที่แบบป๊าแก้วที่แบบอ่าเขาเขาก็จะแบบแนวแบบเออต้องใส่ต้องแต่งตัวงี้เลยเหรอต้องพูดอะไรต้องอะไรเงี้ยวันนั้นเขาคือแบบทำทุกอย่างที่พวกเราสองคนอยากอยากได้เขาเดินเข้าไปกอดแก้วเขาพาขึ้นมาเพื่อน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 ๆหลาย
อืม
ๆ คนที่แบบ ก็ไม่ไม่ได้อยากจะใส่ชุดเต็มขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสไตล์ของเขาเลยเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเราหลายๆคนที่แบบเราก็แทบไม่ได้ hang out ด้วยเลยเขาก็ยอมมาคือภาพมันสมบูรณ์แบบมากจนเราแบบอั้นไม่อยู่อะไรเงี้ยเออดีใจ
หลายคนประทับใจกับคำพูดว่าในที่สุดแบบก็หากันจนเจออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเราก็รู้คำถามอยู่แล้วว่าเพราะว่าเราเราเองก็เป็นคนที่แบบช่วยทาง organize ก็คิดว่า sequence มันมีอะไรบ้างเราก็เตรียมในใจมาประมาณหนึ่งว่าเราอยากจะพูดขอบคุณอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่มันพูดไม่ออก moment นั้นคือผมพูดไม่ออกจริง
ไอสิ่งที่เตรียมไว้ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดเลยแล้วมันก็ย่อมาเหลือแค่ความรู้สึกนั้นจริงๆที่แบบผมมองหน้าเขาแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเป็นพันปีเลยว่าว่าที่เราแบบเดินสวนกันไปมาแล้วแบบอาจจะไม่ได้แบบคุยกันหรือทักทายกันแต่ว่าวันนี้เหมือนกับเออมันอืมมันดีมากเลยอะเออมันเจอกันจริงๆอะมันเจอถ้าเจอถ้าเจอคนที่ใช่จริงๆก็ก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละในความรู้สึกเราก็คือพากันในทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ได้เจอแล้ว อืม อืมเหมือนมาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ด้วย
ดึงดราม่าทำไมเนี่ยงงมากเลยอะ
ไม่น่ามา
เอาแบบวันนี้แบบสถานะพอมันได้ใช้แบบสามีภรรยามันมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมคะมันจั๊กจี้
กำลังซึ้งอยู่ เปลี่ยนไปมา
เหมือนเดิมครับก็คือเอ่อเหตุผลที่เราแต่งงานกันได้เพราะว่าเราเป็นความธรรมดาทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันแบบธรรมดามากแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่างานแต่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องพิเศษหรือหวือหวาหรือการแต่งหลังจากแต่งงานมันจะต้องดียิ่งกว่าเดิมหรืออะไรผมรู้สึกว่าความธรรมดานี่แหละที่มันดีที่สุดเพราะว่าชีวิตคู่มันมีทุกอย่างมันมีทุกรสชาติอะไรเงี้ยครับเราคงไม่ได้ไปคาดหวังว่าแบบโอ้โหหลังจากนี้เราจะต้องแบบดียิ่งกว่าเดิมหรืออะไรผมว่าที่เท่าที่เป็นอยู่ก็คือก็คือมันดีมากแล้วเราถึงได้เราถึงได้แต่งงานกันอะไรเงี้ย
ให้คำสัญญากับคุณพ่อคุณแม่แก้วยังไงบ้างเขาพูดหรือท่านพูดอะไรกับเรายังไงไหมคะ
เราเรารู้สึกว่าคำพูดมันไม่ใช่สิ่งที่น่าเชื่อถือครับแต่ว่าการกระทำสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เราพิสูจน์กันมาตลอดระยะเวลาที่เราคบกันคือเราพยายามพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์กันทั้งคู่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะแล้วผมเชื่อว่าเอิ่มท่านหรือเพื่อนๆแก้วหรือทุกคนเขาก็ได้ได้สัมผัสน่าจะได้สัมผัสเห็นถึงสิ่งนี้ด้วยด้วยตัวเขาเองด้วยการความเป็นเราด้วยสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็เลยเราไม่เราไม่ชอบที่จะต้องมานั่งพูดสาบานเอ่อสัญญาหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมันไม่มันไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งหมดมันแค่พูดให้เพื่อคนฟังสบายใจเฉยๆแต่ความสำคัญมันคือเราสามารถทำมันได้อยู่เรื่อยๆตลอดไปแล้วเรารู้เรารู้วิธีด้วยว่าเราทำมันทำไมเราถึงทำมันได้อะไรเงี้ยครับ
ถามถึงดราม่าเรื่องสีผมเขา
แต่ว่า
ครับ
เขาเครียดขนาดไหนที่เขาโดน
ไม่ไม่เครียดเลยครับไม่ไม่มีความเครียดเลยครับแล้วก็เราก็เอ่อแทบจะไม่เห็นเลยว่า มีดราม่าตรงไหน นอกจากที่เอ่อมีการพาด พาดหัวข่าวเยอะอะไรเงี้ยว่าเออมีดราม่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆจริงๆผมว่าเป็นเป็นเรื่องปกติมากเลยนะที่ ที่ความความสวยงามของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเหมือนกับความจริงของทุกคนไม่เหมือนกันนะคุณมองแบบ แสงแดดอาจจะเป็นดูเป็นสีส้มเราอาจจะมองเป็นสีเหลืองอะไรเงี้ยฮะความจริงของทุกคนไม่เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นเราเรายอมรับได้อยู่แล้วว่าแบบเออจะใครอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ถูกใจหรืออะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า เอิ่มสิ่งที่เราทำในวันนั้นคือมันเป็นมันเป็นความต้องการของเราทั้งคู่ล้วนๆอะไรเงี้ยเราเราเองก็เป็นคนที่แบบ
หลายหลาย
ยุให้เขาทำเหมือนกันนะว่าแบบเออเออทำเลยทำเลยอะไรเงี้ยเอออยากเห็นเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เป็นจริง ๆ แก้วเนี่ย เป็นภาพที่เห็นทั้งหมดในงานเนี่ย แก้วคือเป็นส่วนสำคัญมากนะในการออกแบบทุกอย่างเขาจะเป็นคนหา reference หาแบบเอออยากยังไงทำยังไงดีอะไรเงี้ยแม้กระทั่งการแต่งตัวหรือทรงผมอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออเออเออมันนี่ว่ะแบบ
แต่ก็มีคน
ทำ
เจ๋งอ่ะ
แบบว่าไปไปช่วยทัวร์ลงกับคนนั้นที่มาเม้นเหมือนกันว่าแบบเออก็ควรจะยินดีกับเขามากกว่าอะไร
ก็ผมว่าก็คงเป็นเรื่องปกติของของโซเชียลแหละเออถ้าเกิดผมว่าถ้าเกิดเรามายืนเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ยเราก็คงจะพูดอีกแบบ
เออ
เราว่าเนาะแต่พออยู่ในโซเชียลเราก็สนุกอะไรเงี้ยผมว่าก็คงเป็นเรื่องธรรมดามั้งอะไรเงี้ยแต่แต่ทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นผมผมอยากบอกเลยนะครับว่าแบบ
เออ
เออไม่เป็นไร เป็นเรื่องธรรมดามากที่ที่อาจจะชอบหรือไม่ชอบไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่า เจ๋งมากแก้วเป็นคนที่เจ๋งมากที่แบบ
ผ่านมันมาได้
คือตั้งแต่ตั้งแต่แรกคือไว้ผมยาวนะ
อืม
อยู่ดีๆพอจะแต่งงานตัดผมสั้น
สั้นตัด
เราก็เป็นคนตัดให้
เออ
แล้วก็พอ พอเสร็จอยู่ไปสักพักหนึ่ง ย้อมผมดีไหมอะไรเงี้ย
เออ
แล้วย้อมไม่ใช่ย้อมทั้งหัวด้วยย้อมครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ย
ครึ่งเดียว
เราชอบมากเรารู้สึกว่าครั้งเดียวในชีวิตเราอยากเห็นภาพนั้นมากๆภาพที่คุณแบบ
อืม
ผมครึ่งครึ่งขาวครึ่งดำแล้วใส่ชุดไทย
เออ
แบบเรียบๆอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามัน เราชอบอยู่แล้วเราสองคนชอบทำอะไรที่แบบ มันคนเขาไม่ทำกันหรือแบบเออไม่คาดคิดกันอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกสนุก
อย่างสีผมนั้นมันมีความหมายพิเศษอะไรไหมคะว่าจะอยู่ด้วย
ได้
หรือ
กันไปจน
reference มา
ว่าเขาชอบลุค
เออ
จากไหน
นั้นอะไรอย่างเงี้ย
อะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่มีความหมายนะครับแต่แต่คือตอนแรกผมก็กะทำด้วยว่าแบบครึ่งของแก้วครึ่งหน้าครึ่งหลังใช่ป่ะ
เออ
เราอะครึ่งซ้ายครึ่งขวาอะไรเงี้ยมีความเป็นหยินหยางอะแบบขาวดำอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันไม่ให้อะไรไงหน้าแก้วยังเฟี้ยวฟ้าวได้อยู่อะไรเงี้ยเออเราก็เลยแบบเออเราเราธรรมดาดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ
อืมอ่ะนอกจากชาวเน็ตที่เขาตื่นตูมกันแต่ทางผู้ใหญ่ฝั่งเราเลยไม่ได้มีใครมีปัญหาอะไรกับกับทรงผมสีนี้เนาะ
เออ
ไม่มีเลยครับไปดูม้าได้ม้าม้าแก้วเองเขาก็แบบเพิ่งคอมเมนต์ล่าสุดว่าเขาชอบมากอะไรเงี้ยครับอืม
อย่างตัวแก้วเองก็บอกออกมาบอกว่ากิริยามารยาทมันก็สำคัญกว่าสีผมเนาะอะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเอง
เหมือนเขาว่ามาทวิตเตอร์โต้กลับ
เขาพูดลอยๆครับ
พูดอะไรหรอ
ไม่ลอยหรอก
<laughs>
เออไม่ไม่น่าหรอก
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
เออ
แต่แต่แต่ช่วงที่เขาแบบ อ่านคอมเมนต์อะไรแบบเนี้ยเขา ไม่ได้มีแบบอยู่กับเราใช่ไหม
ปล่อยผ่าน
เราก็คุยกันเราก็เอ่อเห็นตลอดครับคือส่วนมากจะมีคือด้วยความยุ่งมากในงานเราจะไม่ได้ถือโทรศัพท์ขนาดนั้นแต่ว่าก็มีคนรอบข้างนี่แหละที่คอยบอกเอ้ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมว่า เอาตรงๆนะก็เป็นเรื่องปกตินะเวลาที่แบบมันเกิดกระแสอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนก็จะต้องเอ่อพูดถึงเอ่อไม่ใช่แค่แบบคนจากทางบ้านคนในงานก็ด้วยอะไรก็ด้วยอะไรเงี้ยแต่แต่ ถามว่ามันมันมีผลอะไรต่อเรามากขนาดไหนเราก็ เราก็รู้สึก entertain เฉยๆครับ entertain entertain กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ก็ดีนะครับถือว่าเป็นการช่วยโปรโมทงานช่วงเย็นที่เราอยากจะให้ทุกคนมาร่วมอยู่แล้วใช่ไหมผ่านผ่านออนไลน์อะไรเงี้ยครับ อืม
เป็นงานแต่งที่แบบปิดปลายปีนี้แบบสวยงามเลยคนก็ชม
โอ้ยขอบคุณมาก
ว่าจัดได้ดีมาก
ก็ต้องชมคนที่มาช่วยเราทั้งหมดแหละมัน มันสุดยอดจริงๆอ่ะผม ผมได้รับความช่วยเหลือเยอะมากเราทั้งสองคนได้รับความช่วยเหลือเยอะมากจากทั้งผู้ใหญ่จากทั้งเพื่อนๆจากทั้งทีมที่แบบ offer เข้ามาว่าเอ้ยเดี๋ยวอย่างทีมลดาวันอย่างเงี้ยครับที่แบบจัดทุกอย่างออกมาได้สวยแบบเกินเบอร์เล่นใหญ่มากคือคือความตั้งใจผมกับแก้วจริงๆนะตั้งแต่แรกเริ่มเราอยากจะจัดงานเล็กมากๆแบบไม่อยากใช้เงินตังค์ใช้ตังค์เยอะกับเรื่องนี้เรารู้สึกว่าก็ก็ก็แค่เป็นพิธีหนึ่งแล้วก็แล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ย แต่คือแบบโอ้โหรัฐบาลเล่นใหญ่มากจุดพงจุดพลุอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอบคุณมากจริงๆคือคือ ที่สุดแล้วก็คือคนคนในงานหรือคนที่ได้เห็นได้ชมเขาก็มีความสุขกับเราไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่โทค่ะ